สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่เซียร์รังสิตนะฮะ อยู่ที่ร้านเจนุชนะฮะบายคอมโก้นะฮะ วันนี้จัดนิทรรศการนะฮะโอ้โหมหกรรมรถไฟฟ้าครั้งยิ่งใหญ่ของเซียร์รังสิตเลยนะฮะ อันนี้โอ้โหนี่แต่ถ้าเกิดหมดงานแล้วคันนี้ยังมีอยู่ปะ
มีอยู่ครับพี่
มีอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถ้าหมดในงานแล้วคันนี้ยังมีอยู่นี้มันเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นมอไซค์ไฟฟ้าแล้วพี่
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ใช่ครับจะอยู่ในเครือมอไซค์เลยครับ
เนี่ยใช่มันอยู่ในเครือของอะไรฮะ
ตัวนี้ของสมาร์ทครับ
Smart EV Bike นะ
ใช่ครับ
ก็คือประมาณมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลย
ใช่
โอ้โหอันนี้คืออะไรนี่เปิดออกมาเป็น
จะเป็นใต้เบาะ
อันนี้อ๋อนี่คือที่เก็บของ
ใช่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นสวิตช์ตัดไฟในรถพี่เผื่อ
สวิตช์ตัดไฟในรถ
ในรถมีปัญหาหรือระบบไฟช็อตตัวนี้จะตัดเลยทันที
ช็อต ตัดเลย
ใช่ครับ
ก็คือเราไม่ต้องไปตัดใช่ไหม
ใช่เราไม่ต้องปิดเองพี่
มันอัตโนมัติ
ใช่มันตัดเองของมัน
ไม่ใช่อัตโนมือ
ใช่ครับ
ก็มันเป็นเหมือนเบรกเกอร์แหละถ้าเกิดไฟช็อตตัดแป๊กเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
รถก็จะดับเลย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคถ้าเกิดมีช็อตนะ มีช็อตอะไรแล้ว เบาะแบตเตอรี่มันอยู่ไหนเนี่ย
แบตเตอรี่จะอยู่ข้างล่าง
อ๋อไม่ได้อยู่ในเบาะนั้นใช่ไหม
จะอยู่ตรงที่เหยียบใช่ครับจะไม่อยู่ในเบาะ
โอ้อยู่ตรงนี้นะฮะก็คือตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้มันสเปคมันยังไงบ้างอ่ะวิ่งได้ไกลเท่าไหร่กี่แอมป์อะไรบ้าง
ตัวนี้60โวลต์
60 โวลต์
60โวลต์แบต20แอมป์
แบต20 แอมป์
ใช่ครับตัวนี้มอเตอร์อยู่1,200วัตต์ครับ
1,200 วัตต์แบต20 แอมป์
ใช่ครับตัวนี้วิ่งได้อยู่ประมาณถ้าล้อลอยวิ่งเต็มที่อยู่ประมาณ80ครับ
โห 80 กิโล
ใช่ครับ
และระยะทางอ่ะ
ระยะทางตัวนี้อยู่ประมาณ60ครับ
60 กิโลเมตร
ใช่ 60 กิโลเมตร
ระยะทางนะความไกล
ใช่ครับ
แต่ว่าวิ่งความเร็วได้ถึง80เลย
ใช่ครับ
โอ้โหสวยมากนะฮะ ดูไฟดูอะไรนี่ นี่นะฮะโอ้โหนี่ สวยมากนะ อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้32,900ครับ
32,900 เอง
ใช่
โอ้ถือว่าถูกมากนะฮะสำหรับการวิ่ง
ใช่ไม่แพงครับไม่แพง
60 กิโลนี่คือน้ำมันถังหนึ่งพอดีเลยนะ อันนี้คือที่ชาร์จใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียบตรงนี้ชาร์จได้เลย
ใช่ครับเสียบตรงนี้เสียบเข้าไฟบ้านได้เลย
ฮะ ไม่ต้อง มีอะแดปเตอร์อะไรแถมหมดแล้ว
ใช่อะแดปเตอร์มีแถมให้ครับ
ที่แปลงไฟอะไรอย่างเงี้ย
ที่แปลงไฟ
ก็คือ 220 โวลต์เข้าเสียบได้เลย
เสียบได้เลยครับไม่ต้องใช้ที่แปลง
ไอ้ยะ โอ้โห เนี่ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเหมือนถังน้ำมันเลยเนาะ
ใช่ตัวนี้เขาจะออกแบบมาเป็นถังน้ำมันครับ
เหรอแต่มันไม่ใช่น้ำมันนะ
ใช่มันเป็นไฟฟ้า
มันไม่ใช้น้ำมันนะ
ใช่ ตรงนี้จะมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆครับ
ไหนไอ้ยา นี่เก็บของ
ใช่เก็บของได้ครับฝั่งนี้ไม่มีครับ
ฝั่งนู้นมีป่ะฝั่งนู้นไม่มี มีฝั่งนี้ นี่กันน้ำมาเนี่ย
ใช่ ตัวนี้กันน้ำครับ
โอ้นี่ โอ้แจ๋วอ่ะ มีเก็บของตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ้ทางนี้นะฮะ ลึกไปทางนี้ โอ้โห30,000 กว่าบาทเองนะฮะสุดยอดเลย อันนี้ลุยน้ำได้มั้งไหมฮะสมมติว่า
ตัวนี้ลุยได้ครับลุยได้
ถ้าน้ำแบบท่วมไม่เยอะอะไรเงี้ย
ใช่ลุยได้ครับ
แบบปิ่มๆนะ
ใช่ไม่มีปัญหา
ไม่ได้ท่วมฟุตบาทนะ โอ้โหนี่เจนุชมาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผมนี่เจนุชมาแล้วเดี๋ยวพอดีคุยกับน้องเรื่องตัวนี้อยู่
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ถ้าเกิด สมมุติว่าหมดมหกรรมรถไฟฟ้าแล้วก็ยังมีอยู่นะ
ยังมีค่ะ
โอ้ตัวนี้สวยมากสวยเห็นปิ๊งเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้30,000 กว่าบาทเองนะฮะ
ร้านก็ยังอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมก็คือบริการหลังการขายที่ดี
ฮะ ฮะ
ค่ะ
โอ้นี่นะฮะ
ค่ะ ก็ถ้ามี
นี่ห่อพลาสติกมาอย่างนี้คือเขาแกะพลาสติกนะฮะมาจากโรงงานเขาจะห่อพลาสติกมาไม่ใช่เราแกะพลาสติกส่งลูกค้านะฮะ อันนี้คือ มาจากโรงงานนะฮะห่อพลาสติกมาขนาดนี้เลยมาแกะในงานนะฮะนี่ โอ้ เดี๋ยวจะตั้งเรียงเป็นแถวตับเป็นเรียงเป็นตับตรงนี้เลยนะฮะ นี่มาลงสดๆเลยนะฮะตอนนี้ คันนี้นะฮะสวยงาม นี่นะฮะ โอ้โหสวยสวย โอ้โหดู งานนะฮะ งานปานีตจริงๆ โอ้โหไฟ นี่ฮะไฟหลัง โอ้ไฟท้าย นี่ฮะเก ที่บิดนะฮะ นะบิดปุ๊บล้อวิ่งเลย นี่นะฮะ ดิสเบรกด้วยนะฮะ โอ้โหใส่นี่อีก
เฮิร์น
ได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ล้อลอยนะครับ
โอ้ย75ปาด
ความเร็ว
อันนี้คือล้อลอยนะยังไม่มีโหลดนะ
ใช่ครับ ยังไม่มีโหลด
ถ้ามีโหลดก็ได้ประมาณสัก65นะ
ใช่ครับบวกลบ
นิดหน่อย มีล้อลอยนะ ได้ถึง75เลยนะ โอ้โห เด็ดขาดสวยงามสวยงาม สวยงามจริงโอ้โหนี่ ใต้เบาะนะฮะ ถ้าเป็นรถน้ำมันก็มีถังน้ำมันอยู่นี้นะฮะอันนี้ไม่มีนะฮะ โอ้โหนี่มีที่กันนี้ด้วยอ่ะ สวยอ่ะ นี่คือรถที่มาใหม่นะฮะเดี๋ยวจะมาเรียงเป็นตรงนี้เป็นตับๆเลยนะฮะ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยเข้ามานะฮะ สำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะนี่ มหกรรมรถไฟฟ้า by เจนุชนะฮะ คอมโก้นะฮะ เซียร์รังสิตนะฮะใหญ่ที่สุดเลยนะฮะใหญ่ที่สุด ตรงนี้แล้วนะฮะใหญ่ที่สุด ย่านตรงนี้แล้วนะฮะ
ได้แต่เราต้องไปเปลี่ยนเป็นกระบะ
หมายคันแล้วหมายคันแล้ว โอ้โหคันนี้สี สวยเด็ดนะเดี๋ยวผมเอานี้ออกฮะ เอาพลาสติกออก ห่อพลาสติกมาเลยนะฮะ โอ้คันนี้ก็สวยว่ะ สวยทุกคันเลย มีห่อพลาสติกมาอย่างนี้เลยนะ จากโรงงานนี้เขาโอ้โหห่อพลาสติกมาสุดยอด นึกว่าจะเอาห่อไปส่งลูกค้านะไม่ใช่นะฮะนี้มาลงนะ
ครับผม
โอ้โห
กันเป็นรอยเลย
โอ้โหดูหน้ากากมันสวยงาม สวยมาก เฉียบเด็ดขาด สุดสวิงลิงโก้ อ๋อไอคันที่อยู่ข้างหน้ายังไม่ได้ติดไอ้นี่ใช่ไหมคันที่อยู่ข้างหน้าอันนี้ติดให้เลยโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ติดที่กระบังลมด้วย โอ้โหนี่นะฮะน็อต ใส่ตรงนี้นะฮะ กระบังลม โอ้ 30,000 กว่าบาทเองนะฮะ โอ้สุดยอด นี่ดูที่พักเท้าเขานี่ โอ้ มีที่แขวนด้วย มาดูได้เลยนะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาด โอ้โหเงากริบเงากริบ ตรงนี้เก็บของได้ด้วยนะฮะตรงนี้ นี่นะฮะเปิดออกมาเป็นที่เก็บของ โอ้โห มีที่ยกด้วย จับ แรก อันนี้เขาใส่ไว้กันเฉยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถึงเวลาก็อ๋อตอนออกมันเป็นสเตนเลสนะ นี่ฮะใส่กันไว้เฉยๆนะ โอ้โหกันไว้ซะ โอ้ยเงาแวบเลยนะนี่ดูดิ โอ้สีนี้ สวยจริงๆสีฟ้า สีนู้นก็สวยนะ ขาวแดงเขียวสลับเดี๋ยวมาอีกคันนึงจะเป็นสีอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะฮะ รับรองเด็ดเด็ดทั้งนั้นเลย โอ้โห ชวบ นี่เขามีให้ลองนะฮะลองได้เลยตรงนี้ นี่ตรงนี้เขาเปิดได้ โอ้โหเปิดได้ขึ้นนะฮะตรงนี้ เปิดให้ขึ้นแล้วก็ล็อก นี่โอเค เบาะตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะฮะนี่เปลี่ยนเป็นกระบะได้เลย นี่นะฮะ เปลี่ยนเป็นกระบะ นะฮะอันนี้ก็กลับมาเป็นเบาะนะมันมีที่ล็อกนะ นี่นะฮะโอ้โหสุดยอด นี่นะฮะ อ๋อต้องลงตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้นี่อันนี้มีที่ล็อกอีกโอ้โห นี่นะฮะ เปิดเบาะได้อีกมั้ง โอ้โหเปิด นี่นะฮะดูแบตเปิดเบาะได้ด้วย นี่นะฮะล็อกตรงนี้ นี่ล็อกเข้าไป โอ้โหไม่คัน โอ้โหคันนี้ยิ่งสวยโอ้โหมีกี่สีเนี่ย
ทั้งหมด สี่ฮะสี่สีครับ
เหรอ
มีสีชมพูไหมสี
เดี๋ยวสีชมพูมาอีกคันหนึ่ง
ครับ
โอ้โหสุดยอด นี่ลงจากโรงงานมาเลยนะฮะกิ๊กกิ๊กเลย โรงงานเขาชาร์จแบตมาให้แล้วใช่ป่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวมาอีกคันหนึ่ง
ไม่สองครับ
สองคันเลยสีเดียวกันป่ะฮะ
คันสีชมพูอีกคันหนึ่งสีเหลือง
สีเหลืองเท่ากับโอ้โหกี่สีไม่รู้เนี่ย คันนี้ติดกระจกมาให้เลยคันนี้ติดอันนี้มาให้แล้ว ติดมาแล้วครับ มอเตอร์นะมอเตอร์ โอ้โหเนี่ย หนาอย่างนี้เลยนะ อ๋อตัวนี้ อ๋อ ตัวเดียวกัน